สวัสดีครับนักเรียน สวัสดีนักเรียนครูแอ้มทุกคนนะครับ วันนี้ครูแอ้มจะมาสอนเรื่องคำคล้องจองไปดูกันเลยครับคำคล้องจองนะครับ คือคำที่ใช้สระหรือว่าพยัญชนะเสียงเดียวกันนะครับอ่าและถ้าหากมีตัวสะกดนะครับ ก็ตัวสะกดนั้นต้องเป็นอยู่ในมาตราเดียวกันนะครับ เช่นในการแต่งกลอนจะเรียกว่าคำคล้องจองพวกนี้เรียกว่าคำสัมผัสเนาะไปดูเลยครับ ลักษณะของคำคล้องจองนะครับคำคล้องจองหนึ่งพยางค์คือคำที่ออกเสียงครั้งเดียวหรือว่าออกแค่เปล่งออกมาครั้งเดียวแบบนี้ครับ และมีเสียงสระเดียวกันนะครับ มีตัวสะกดในมาตราเดียวกันด้วยนะครับอ่ะมาดูนะครับ ตัวอย่างคำคล้องจองหนึ่งพยางค์นะครับ เช่นคำว่า หา กับคำว่า ตา เห็นไหมครับว่ามีสระอาเหมือนกันเลยสองคำนี้นะครับ ต่อไปคำว่า ไปกับคำว่า ไฟเห็นไหมครับ มีสระไอเหมือนกันนะครับคำว่า ปูกับคำว่า ดูเห็นไหมครับ มีสระอูเหมือนกันนะครับ อันนี้คือคำที่ไม่มีตัวสะกดนะครับ สระก็ต้องเหมือนกัน ต่อไปมาดูคำที่มีตัวสะกดนะครับ ถ้ามีตัวสะกดนะครับ เช่นคำว่า บินกับคำว่า ดินเห็นไหมครับนอหนูนะครับอยู่ในมาตราแม่กลนะครับ ดินก็อยู่ในอ่าดินนอหนูก็อยู่ในมาตราแม่กลมาตราเดียวกันนะครับคำว่า ลูกกับคำว่า ถูกเห็นไหมครับ สระอูเหมือนกัน แล้วก็ตัวสะกดก็จะเป็นกอไก่เหมือนกันนะครับคำว่า กัดกับคำว่า ปัดเห็นไหมครับ สระอะดอเด็กเป็นตัวสะกดนะครับ แล้วก็คำว่าปัดก็สระอะดอเด็กเป็นตัวสะกดเช่นเดียวกันครับอ่ะต่อไปนะครับมาดูคำคล้องจองสองพยางค์นะครับคำคล้องจองสองพยางค์นะครับ ก็คือคำที่อ่าออกเสียงสองครั้งหรือว่าเปล่งออกมาสองครั้งนะครับ ทีนี้เราจะดูนะครับอ่าพยางค์ท้ายของคำแรกนะครับ แล้วให้ไปสัมผัสกับพยางค์แรกของคำที่สองนะครับ ไปดูตัวอย่างครับอ่ะนะครับในลูกจากตารางนี้จะเห็นเลยนะครับ ว่าที่ครูทำตัวแดงเอาไว้นะครับ ก็คือพยางค์ที่สองนะครับของคำแรกนะครับ จะไปสัมผัสกับพยางค์แรกของคำที่สองนะครับอ่าดูตัวอย่างคำนะครับ เช่นคำว่า ปูนา ทาสี เห็นไหมครับคำว่านาคำว่าทาสัมผัสกันนะครับ รถไฟใจดีเห็นไหมครับคำว่าไฟกับคำว่าใจสัมผัสกันนะครับ ต่อไปคำว่า เครื่องบินเห็นไหมครับ กับคำว่า ดินทราย บินกับคำว่าดินสัมผัสกันนะครับเห็นไหมครับ พยางค์ที่สองของคำแรกนะครับ สัมผัสกับ พยางค์ที่หนึ่งของคำที่สองนะครับคำว่าอ่านเขียนเรียนรู้เช่นเดียวกันนะครับอ่าเราต่อไปเรามาดู คำคล้องจองสามพยางค์นะครับก็คือ คำหรือกลุ่มคำนะครับสามพยางค์ตั้งแต่สองกลุ่มคำขึ้นไปเนี่ยมาคล้องจองกันนะครับทีนี้เรามาดูนะครับว่า คล้อง ต้องคล้องจองลักษณะแบบไหนนะครับตัวอย่างคำคล้องจองนะครับ เช่น คำสุดท้ายของคำที่หนึ่งนะครับคำที่หนึ่งคำสุดท้ายนะครับของคำที่หนึ่งนะสัมผัสกับ พยางค์ที่หนึ่งหรือสองของคำถัดไปนะครับ มาดูตัวอย่างคำนะครับเช่นคำว่า นักเรียนดี มีความรู้ คู่ความเพียรเห็นไหมครับคำว่าดีสัมผัสกับคำว่ามีนะครับและคำว่ารู้สัมผัสกับคำว่าคู่นะครับเห็นไหมของกลุ่มคำหรือว่า คำถัดไปนะครับคำว่านกตัวน้อย ค่อยบินมา หาอาหารเห็นไหมครับคำว่าน้อยกับคำว่าค่อยสัมผัสกันแล้วก็คำว่ามากับคำว่าหาสัมผัสกันเห็นไหมลูกอ่ะเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคำคล้องจองนะครับนักเรียนถ้าได้ดูคลิปของครูแอมนะครับนักเรียนก็สามารถ ทำใบงานได้แน่นอนเลยนะครับแต่ถ้านักเรียนคนไหนที่ยังไม่เข้าใจอีกนะครับนักเรียนก็สามารถโทรมาหาครูแอมได้นะครับหรือไม่ก็ไลน์มาในไลน์ส่วนตัวเพื่อสอบถามและครูแอมก็จะ สอนให้นะครับว่านักเรียนจะนักเรียนจะได้ทำใบงานถูกด้วยนะครับ แล้วเวลาทำใบงานนะครับนักเรียนต้องเขียนด้วยลายมือที่สวยงามอ่านง่ายสะอาด เมื่อเสร็จแล้วนะครับนักเรียนก็ตกแต่งนะครับ ระบายสีใบงานให้สวยงามเช่นเดียวกันนะครับเมื่อเสร็จแล้วอีกนะครับระบายสีเสร็จแล้วให้นักเรียนถ่ายรูปนะครับใบงานที่เสร็จแล้วส่งมาให้ครูแอมถ่ายรูปส่งมาให้ครูแอมทางไลน์ส่วนตัวนะครับครูแอมจะได้ตรวจตรวจตรวจแล้วก็ ส่งกลับไปให้นักเรียนแก้ไขถ้าถูกแล้วก็ไม่ต้องแก้นะลูกเนาะอ่ะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ